เดี๋ยวผมจะลองวิ่งในหมู่บ้านของผมนะครับ โดยที่เปิดโหมดออกกำลังกายเป็นการวิ่งกลางแจ้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอานาฬิกานะครับ ลงไปในน้ำดูนะครับ ปึ๊บข้อดีของเจ้า Huawei Watch Fit นะครับผม ข้อที่หนึ่งครับรูปร่างหน้าตาที่สวยงามนะครับผมดูหรูหราแล้วก็ดูทันสมัยนะครับผม ข้อที่สองครับราคาที่ไม่แพงจนเกินเอื้อมนะครับผมเป็นมิตรแก่กระเป๋าสตางค์นะครับ ข้อที่สามนะครับผมการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับผมโหมดออกกำลังกายที่เยอะมากๆเลยครับ ข้อที่สี่ครับผมแบตเตอรี่ที่อึดมากเลยนะครับผมใช้งานเป็นอาทิตย์แบตก็ยังไม่หมดนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือไม่สามารถที่จะโทรออกได้นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวนี้ไม่มีไมโครโฟนนะครับ ข้อที่สองครับผมไม่สามารถที่จะพิมพ์ข้อความโต้ตอบกลับไปได้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีคีย์บอร์ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์หรือแชท Facebook ไอ จี Instagram นะครับ ข้อที่สามนะครับผมคือมันไม่สามารถที่จะลงแอปได้เพิ่มเติมนอกจากที่ในนาฬิกานี้มันจะมีมาให้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ Wear โอ เอส หรือว่า Apple โอ เอส นะครับ ไม่สามารถที่จะลงพวก map จี พี เอส อะไรอย่างนี้ได้นะครับผม สวัสดีครับทุกคนผม JaKMaN นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Huawei ที่เพิ่งวางออกจำหน่ายมา นั่นก็คือ Huawei Watch Fit นั่นเองนะครับ นาฬิการุ่นประหยัดนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ สนนราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะอ่า ส่วนหน้าตามันจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลย นี่อันนี้อันนี้คือนาฬิกาของผมเองนะครับผมใช้เองเลย นี่คือรีวิวของคนที่ใช้งานจริงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูว่าข้างในกล่องมันมีอะไรมาบ้างนะครับ นี่วิธีการเปิดกล่องก็คล้ายๆกับของ Apple หน่อยนี่นะครับผมใบเสร็จของผมนะครับผมอ่าให้ดูแค่อันนี้พอตอนที่ผมซื้อคือมันแถมหมวกของ Adidas นะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่าแล้วก็ผมมีจองด้วยนะ ห้าร้อย บาท แล้วก็ Adidas Baseball Cap นะครับผมมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบ คือได้มาฟรีๆเลยนะครับ นี่นะครับหมวก Adidas ที่แถมฟรีมานะครับผม ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ เขาก็จะให้อ่าที่ชาร์จแบตนะครับผมซึ่งจะอยู่ในกล่องนี้นะ อ่า แต่อันนี้ผมเอาออกมาแล้ว แล้วก็คู่มือ คู่มือแล้วก็พวกใบรับประกันอะไรพวกนี้นะ อ่า ที่ชาร์จของมันนะครับผม เขาจะให้แต่สาย สายชาร์จมานะครับ หัวนี่ไปหาเอาเองนะครับ ตามร้านเซเว่นหรือร้านอุปกรณ์ขายไอทีก็มีขายนะครับผมสำหรับหัวชาร์จแบต อ่า อันนี้นะครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กเนาะ มันจะดูดกันเลย นี่ครับ เราต้องหัน เอาไอ้ตรงนี้ลงข้างล่างนะครับผม อ่า แล้วก็เอาไอ้สองจุดนี้ลงข้างล่าง แล้วก็ แม่เหล็กมันก็จะดูดกันนะครับ ให้มันตรงกันสองจุดนี่ แล้วก็เสียบหัวชาร์จนะครับผม หัวชาร์จนี่ก็ไปหาเอาเองนะครับอืมเสียบไปนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับสำหรับหน้าจอของรุ่นนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมีสีสันที่สวยงามนะครับผมเนื่องจากมันเป็นจอ AMOLED นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นี่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยาวนานนะครับผมตามข้อมูลเนี่ยก็คือใช้งานได้ถึงสิบวันเลยนะครับแต่สำหรับประสบการณ์ใช้งานของผมแล้วนะครับเจ็ดวันนี้ก็แบบสุดๆแล้วนะครับผมสำหรับหนึ่งอาทิตย์นี้ก็เยอะมากแล้วเนาะ เอาละครับเรามาดูกันดีกว่าว่านาฬิการุ่นนี้แต่ละเมนูมีอะไรกันบ้างนะครับนี่คือหน้าปัดนะครับของการดูเวลานะครับไว้สำหรับดูเวลา เป็นหน้าหลักเลยของนาฬิกาปัดมาทางขวานะครับผมอันนี้ก็คือวัดการเต้นของหัวใจนะครับวัด heart rate นะครับวัดการเต้นของหัวใจ บี พี เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่ามันขนาดของนาฬิกาขนาดหน้าปัดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับนี่ถือว่าหน้าปัดใหญ่ พอสมควรเลยนะครับผมนี่ครับมันก็จะวัดแบบ real time เลยนะครับผมแล้วแต่การตั้งค่าของเรานะครับนี่จังหวะเต้นหัวใจของผมอยู่ที่แปดสิบเจ็ด บี พี เอ็ม นะครับนี่มันสามารถที่จะวัดความเครียดได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องไปตั้งค่าเอานะครับในมือถือนะครับ อันนี้ก็คือพยากรณ์อากาศนะครับ ตาม จี พี เอส เลยนะครับจะบอกว่านาฬิการุ่นนี้มี จี พี เอส ด้วยนะครับผมหนึ่งตัว หน้านี้สำหรับการควบคุมเพลงในมือถือของเรานะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบดูจำนวนก้าวเดินนะครับจำนวนการออกกำลังกายอะไรพวกนี้ครับอ่านี่ครับปุ่มโฮมจะอยู่ตรงนี้นะ มาดูในส่วนของเมนูกันอ่าอันแรกก็คือการออกกำลังกายนะครับผม ซึ่งโหมดของการออกกำลังกายเนี่ยมีมากมายนะครับผมรองรับโหมดการออกกำลังกายมากสุดถึงเก้าสิบหกโหมดกันเลยนะครับเรียกได้ว่าเกิดมาชาตินี้ไม่รู้ว่าจะเล่นครบหรือเปล่านะครับผมสำหรับเก้าสิบหกโหมด อ่า ทีเด็ดของมันเลยนะครับคือมันจะมีวิดีโอนะครับสอนการออกกำลังกายนะครับในหลักสูตรการออกกำลังกายนะครับผมนี่มันจะมีสิบสองหลักสูตรนะ อันนี้คือการบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกขั้นสูงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ นี่กดไปครับผม สิบครั้งนะครับนี่มันจะมี โหมดของการสอนนะครับนี่มันก็จะบอกให้เราแบบทำท่าแพงนะครับนี่จับเวลาจับเวลานะครับ นี่ อ่า นี่มันก็จะนับจำนวนครั้งให้ด้วยนะครับผมนี่ผมถือเฉยๆนะมันก็จะนับให้อะไรแบบนี้เราก็ต้องทำให้มันครบนะครับ เนี่ยก็วัดแบบการเต้นหัวใจไปด้วยเนี่ยมันก็จะสแกนที่นิ้วผมนะครับ อ่านี่มันก็จะประมาณนี้ครับเหมือนเป็น เทรนเนอร์ส่วนตัวนะครับผมอืมเราไม่จำเป็นจะต้องไปดูในมือถือหรืออะไรเลยดูผ่านนาฬิกาเลยครับ สุดยอดไปเลยการทดสอบในโหมดของการออกกำลังกายนะครับมันจะต้องไปออกกำลังกายจริงๆเดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับเรามาดูในส่วนของโหมดอื่นกันก่อนนะครับอันนี้ก็ อันที่สองคือบันทึกการออกกำลังกายนะครับ ก็คือ record ที่เราไปออกกำลังกายนั่นเองนะครับ สถานะการออกกำลังกาย มันก็จะมีการบอกนะครับ ผมว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่า หรือว่าเราแบบร่างกายอ่อนแออะไรหรือเปล่านี้ อัตราการเต้นของหัวใจก็ปกตินะครับ ผมก็จะมันก็จะวัดให้เรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะนี่นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าหัวใจเราเต้นเร็วเท่าไหร่นะครับ ในหนึ่งนาทีเต้นกี่ครั้งนะครับ ให้เรามาที่โหมดนี้นะครับ แล้วก็รัดสายนาฬิกาให้แน่น นี่มันก็จะมันก็จะวัด อ่าการเต้นหัวใจของเรานะครับ นี่ รอสักครู่นะครับ นี่ตอนนี้ผม เก้าสิบหก บี พี เอ็ม ไปแล้วนะครับ และ เอส พี โอ ทู มันคือการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับผม นี่ครับ มันกำลังวัดให้ผมอยู่นะครับผม ใช้เวลาสักครู่เนาะ โอเคครับผมมันวัดให้ผมมันกำลังวัดให้ผมอยู่นะครับ อัตราการเต้นหัวใจ เก้าสิบสาม ครับกำลังวัดอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส พี โอ ทู นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ยังโอเคนะครับผมอยู่ในเกณฑ์สีเขียวนะครับ บันทึกกิจกรรมก็คือหน้าเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ การนอนหลับนะครับนาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะวัดการนอนหลับได้ขณะที่เราใส่แล้วนอนหลับนะครับผม นี่ ผมนอนไปเจ็ดชั่วโมงสี่สิบสามนาทีนะครับ เมื่อคืน ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมอยู่นะครับผมเป้าหมายก็คือแปดชั่วโมงนะครับผม นี่แล้วก็วัดความเครียดนะครับ แล้วก็มีการฝึกการหายใจด้วยนะครับผมนี่มันก็จะ ให้เลือกระดับได้นะครับ ฝึกการหายใจนะครับ นี่ครับมันก็จะบอกให้เราหายใจเข้านะครับ หายใจออก ประมาณนี้นะครับผมทำให้เราแบบหายใจได้ถูกจังหวะนะครับ แล้วก็โหมดควบคุมเพลงนะครับผม การแจ้งเตือน อันนี้การแจ้งเตือนนี้ก็จะรองรับแบบหลายแอปนะครับผมทั้ง Messenger ทั้ง Instagram นะครับ ไลน์ นะครับ หรือว่าแอปต่างๆที่เราได้ setting เอาไว้นะครับผม ข้อเสียของรุ่นนี้เลยก็คือมันไม่สามารถที่จะตอบกลับไปได้นะครับ เนื่องด้วยมันไม่ใช่ Wear โอ เอส นะครับผมมันไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ ฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะตอบกลับไปได้ ไม่สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความกลับไปได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะโทรออกไปหาใครได้เลยนะครับผม เนื่องจากมันไม่มีไมโครโฟนในตัวนะครับผม ก็คือราคามันก็ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มันก็ไม่ได้สูงเท่ากับรุ่นอื่นๆนะครับผม มันก็เลยแบบไม่สามารถที่จะโหลดแอปต่างๆมาไว้ในตัวของมันได้นะครับผม ก็ทำได้เพียงแค่อ่านแจ้งเตือนนะเนาะ เออ มันก็ดีนะครับแบบช่วยเราในเรื่องของการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เราแบบพลาดข้อมูลข่าวสารนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าเปิดพวก จี พี เอส อะไรอย่างนี้ได้ คือมันลงแอปเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่มันให้มาไม่ได้นะครับ อ่า ดูสภาพอากาศนะครับผมพยากรณ์อากาศ ตัวจับเวลานะครับ นี่ทุกอย่างมาตรฐานอะไรมีมาหมดนะครับ ตั้งเวลานาฬิกาปลุกก็มีนะครับ ไฟฉายอันนี้ก็จะแบบเอาไว้แบบที่มืดอะไรอย่างนี้ก็เปิดไฟฉายได้นะครับผม อ่า การหาโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็คือ นี่เห็นไหมครับ อันนี้โทรศัพท์ผม โทรศัพท์ผมมันก็ดังนะครับผม อ่ากำลังส่งเสียงนะครับ หยุดส่งเสียงแล้ว ส่งเสียงต่อนะครับ มันก็ เอาไว้แบบสำหรับตอนที่เราลืมมือถือนะครับ ไม่รู้ว่ามือถือเราอยู่ไหนนะครับผม อ่า แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ การสั่นความแรงของการสั่นอะไรคือตั้งได้หมดเนาะ นี่มี ระบบนะครับ ปิดเครื่องอะไรงี้นะครับ เฟิร์มแวร์ของนาฬิกานะครับ เรียกง่ายๆว่ามันค่อนข้างที่จะครบเสียอย่างเดียวก็คือ ไม่สามารถที่จะโทรออกได้กับ อ่าไม่สามารถที่จะพิมพ์ตอบพิมพ์ไลน์ตอบกลับไปได้นะครับ พิมพ์ Messenger ตอบกลับไปได้นะครับ เล่น Facebook ไม่ได้นะครับ อ่าถ้าคุณอยากจะพิมพ์ไลน์ตอบกลับไปคุณต้องไปเล่นรุ่นอื่นที่มันสูงกว่านี้นะครับผมพวก Wear โอ เอส หรือว่าอ่าของ Apple Watch เลยนะครับผมนาฬิการุ่นนี้นะครับมีคุณสมบัติในการกันน้ำนะครับถึง ห้า เอ ที เอ็ม หรือ ห้าสิบ เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความลึกที่ลึกมากๆเลยนะครับผม โดยปกติแล้วมนุษย์เรานะครับจะสูงไม่ถึง สองร้อย เซนติเมตรหรือว่า สอง เมตรนะครับผม โดยส่วนใหญ่นะ ก็ ห้าสิบ เมตรนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ลึกมากโอเคครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้คือกระแป๋งน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอา นาฬิกานะครับ ลงไปในน้ำดูนะครับ มาทดสอบกันนะครับ ถึงคุณสมบัติของการกันน้ำนะครับปึ๊บ จมแล้วนะครับผม หน้าจอยังสว่างยังทำงานอยู่นะครับอ่า โอเคครับ บังคับใต้น้ำแบบยากหน่อยนะครับ โอเคครับ มันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาแบบมากดอะไรนี้อาจจะต้องมากดแบบบนบกอย่างนี้เนาะลองเปิดไฟฉายลงไปใต้น้ำนะครับ นี่มันก็ ให้ความสว่างได้เหมือนกันนะครับผมนี่ ในการจะควบคุมนาฬิกาผ่านมือถือนะครับผมเราจะต้องใช้แอป Huawei Health นะครับ ซึ่งแอป Huawei Health เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดใน App Store นะครับ แล้วก็ Play Store ได้นะครับ ทั้งสองระบบเลยนะครับ ซึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแบบเมนูนะครับผมมีหลากหลายหน้านะ สุขภาพออกกำลังกาย ค้นพบอุปกรณ์ แล้วก็ที่เป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งไอในหน้าสุขภาพเนี่ยมันก็จะ record นะครับ การออกกำลังกายของเรานะครับ อัตราการเต้นหัวใจหรือแม้แต่ก้าวเดินของเรานะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะปรับแต่งอุปกรณ์ของเราได้นะครับผมซึ่งนี่ครับ Huawei Watch Fit นะครับผมอ่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับ ซึ่งพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าหน้าปัดนาฬิกาให้เราเลือกเยอะมากมายหลายแบบนะครับผมเราก็สามารถที่จะติดตั้งได้ เปลี่ยนได้ผ่านมือถือของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งในหมู่บ้านของผมนะครับ โดยที่ เปิดโหมดออกกำลังกายเป็นการวิ่งกลางแจ้งนะครับผม โดยที่ผมจะลองทดสอบ จี พี เอส ที่อยู่ในนาฬิกานะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับผมนี่การวิ่งกลางแจ้งนะครับ อ่า มันก็จะค้นหาสัญญาณ จี พี เอส อยู่นะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบกันว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับ จี พี เอส ของ Huawei Watch Fit นะครับ อันนี้นะครับเราจะต้องไปข้างนอกอาคารนะครับ เพื่อให้นาฬิกามันจับสัญญาณ จี พี เอส ได้นะครับ จากดาวเทียม ถ้าอยู่ในอาคารเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นาฬิกามันก็ได้เริ่มนับเวลาแล้วนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าหน้าตาในการ ในการทำงานของโหมดนี้มันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปวิ่งแล้วนะครับ
Five minutes later.
เฮ้ย ตอนนี้นะครับผมก็ได้วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่านาฬิกามันจะบอกอะไรเราได้บ้างครับ มาครับ กดหยุดกันนะครับ กดครับ กดหยุดเลย โอเคครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราวิ่งไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ นี่มันก็จะซิงก์กับมือถือเรานะครับ นี่มันก็จะบอกว่าจำนวนระยะทางที่วิ่งครับระยะเวลาแล้วก็แคลอรี่ที่เผาผลาญไปความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะไปดูได้ในมือถือเช่นเดียวกันนะครับ เรามาทดสอบกันนะครับว่า จี พี เอส มันตรงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับคือจุดที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้นะครับ เป็นในหมู่บ้านผมนะครับ นี่อันนี้คือเป็นหมู่บ้านผมนะครับ แล้วเรามาดู จี พี เอส ที่นาฬิกามันจับได้นะครับ ว่ามันจะจับที่ตรงไหนนะครับ อ่ากดเข้าไปดูนะครับ อันล่าสุดเลยครับ ผมวิ่งไป ศูนย์จุดเก้าแปด กิโลเมตรนะครับ อันนี้นะครับ คือถือว่าค่อนข้างตรงเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าตรงเลยทีเดียวนั่นแหละ เออ นะครับ และนอกจากที่เราจะดูแผนที่ที่เราวิ่งมานะครับ มันก็ยังสามารถดูพวกรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ นี่อัตราการเต้นของหัวใจที่ระหว่างที่ผมออกกำลังกาย ระหว่างที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้นะครับ นี่มันก็จะดูได้หมดเลยเนาะว่าเผาผลาญไปกี่แคลอรี่นะครับ ใช้ความเร็วไปเท่าไหร่นะครับจำนวนการก้าวต่อนาทีอะไรพวกนี้นะครับ นี่รายละเอียดนะครับผมแล้วก็จำนวนแคลอรี่ที่เผาผลาญไปนะครับ เหมือนกับที่นาฬิกาบอกเราเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้คือเหมือนข้อมูลมันจะครบถ้วนกว่านะครับ นี่มันก็จะมาแสดงผลในมือถือของเรานะครับ